ไปใส่บ่วงพี่น้อง มื้อนี้ทีมงานบักหมานใหญ่ออกใส่บ่วงพี่น้อง จักจะเป็นจั่งใดดุมื้อนี้ เดี๋ยวเดินหาหมายกันครับ ไปหาทีมงาน <coughs> ไปเบิ่งทีมงาน เป็นได แล้วล่ะบ่ คือฝีมือของบ้านไปแล้วแท้
มีหัวหน้าใหญ่มาหัวหน้าใหญ่มา
ฮะ
หัวหน้าได้จมบ่
โอ้โห
จมแล้วเราใส่ เอาไปอย่างหลายเขาก็
ของแท้เขาอีหลี
ไอ้แต่ตัดเอาเหล็กไปใส่หม่องใดวะ
ฮะ ของแท้เขาอีหลีนั่งเฝ้า เอาเลย เบิ่งครับพี่น้อง
โอ้ ขาด
บีบใส่จักหน่อย
หวาน
น้ำหวานใส่จักหน่อย
ถ้าผมให้พวกคุณยืมเงิน 10,000 บาท ได้ แล้วคิดดอกเดือนละ 150 พวกคุณเอาไหม
เอาสิคะ
ว้า
ดีนะคะ
เป็นผมผมไม่เอาหรอก เพราะผมมีแอปสินเชื่อ
ทีมงานครับ
ที่ให้วงเงินสูงสุด 100,000
สิพาไปเบิ่งการใส่บ่วงครับมื้อนี้ หัวหน้าทีมงานจัดการมื้อนี้ แต่มันเป็นจั่งใดการใส่บ่วง บอกวิธีเขาแหน่นะ บางเทื่อเขาเจ้าบ่รู้จักเด้
ใส่ซาวหาไปเลย
ใส่ซาวหาไปจั่งซี้เลยบ่
แม่น
อ๋อ แต่อารมณ์ประมาณใดแบบนี้บ่
อารมณ์ประมาณนี้แหละ
อ๋อ
อารมณ์ประมาณนี้
คือใส่ประมาณนี้แหละเนาะ
แม่น
ปักประมาณนี้แหละเนาะ ถ้าอยากฮู้ว่ามีหมายกับหม่องใดเขาก็ใส่ไว้จั่งซี้แหละเนาะ นี่แหละครับ ฮู้ อยากได้ ฮู้บ่ฮู้จั่งใดก็นั่นละ
ผลงานเบิ่งมื้อแลงเอา
ถ้ามันมีมันก็เห็นตัวเองดอกว่าติ
มีฮอยหนูมันหากินอยู่
นี่ฮอยหนูมันหากินสิไหมพี่น้อง
มันหากินขึ้นนะ
มันหากิน เขาก็ใส่ไว้ใกล้ๆนี่แหละ บ่ใส่ไกลดอกนี่ ประมาณนี้แหละ เนี่ยคนมักหมานแหน่จักหน่อยเนาะ ก็ทีมงานก็ชื่อชัดเจนอยู่ดิ ทีมงานบักหมานใหญ่ว่าติ <laughs> รอเบิ่งผลงานมื้อแลง เดี๋ยวมื้อแลงจะมีผลงานให้เบิ่งบ่ รอติดตามครับ ว่าเดี๋ยวนี้ก็ใส่ไว้ลองย่างเบิ่งครับ
อันนี้หากินเมื่อคืน
นี่ฮูหากินครับ
หากินเมื่อคืน
หากินเมื่อคืน นี่ก็มาใส่ไว้
จัดหนักไว้เลย
จัดหนักไว้เต็มเลยครับผม ไอ้ขาวๆ บ่แม่นหยังเด้ นั่นแหละที่ใส่ไว้นะครับเนี่ย <laughs> เต็มอยู่พุ้น
กับเหล็กก็มี
กับเหล็กก็มี มีหยังใส่ไว้เบิดเต็มมาหยะอยู่
นี่วันนี้
พุ้นครับ โอ้โห ฮูหากินเนี่ย มีฮอดขี้ไหม พุ้น เห็นปะ ขี้ใหม่ๆ เลยพี่น้อง ใส่ไว้แถวนี้แหละ บ่ไกลดอก แต่ว่าใส่เต็มไปเบิดแหละ <laughs> จะอาศัยหลายหรือว่าใส่
ข่อยเอาฝีมือมา เอาแต่บ่วงมาได้หลายพอ
เอาแต่บ่วงมาได้หลายพอแม่นบ่
ฝีมือบ่ค่อยมีคือ
ฝีมือบ่ค่อยมีดอก แต่ว่าอาศัยว่าบ่วงหลายแน่ เอ้ย ต้องใส่ไว้หลายแน่แม่นบ่ล่ะ นี่ ไอ้ขาวๆ นี่ว่าแม่นนะครับ หมายการใส่ทั้งนั้นเด้นี่
บ่แม่นงานดอกฝ้ายเด้อ
<laughs> บ่แม่นงานดอกฝ้ายเด้
นะครับ สุดพุ้นแหละ สุดไปเลย
พู้นเด้อครับ ใส่ยาวเป็นฮอดสุดพู้น
ตอนค่ำก็เบิ่งผลงานครับ
โอเค เดี๋ยวค่อยเบิ่งผลงานเนาะ มื้อแลงเนาะ
ครับผม ประมาณ
ถ้ามีผลงานจะถ่ายเบิ่งใหม่ดอกมื้อแลง โอเค ไปพี่น้อง ออกทำมาหากิน ยามบ่วง รอบแรกประมาณทุ่มหนึ่งครับ มื้อนี้ ออกรอบแรกทุ่มหนึ่ง จักสิเป็นได้บ่ฮู้ แต่ทีมงานออกไปก่อนล่ะ บ่ยอมถ่าเลย ตายตาย ฮะ ได้การบ่ รอแป๊บหนึ่งเด้อ อย่าฟุ่มเด้อ นี่ขาดครับพี่น้อง เบิ่งฮอยแข้วกัด โอ้ เสียดายคัก อิหยังวะ ตายตายตาย มันกัดค่อยๆ แม่ แม่งกัดขนาดนี้ไหม ตาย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  โอ้ ตาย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  โอ้ย พี่น้องเอ้ย ว่ามันจะได้ก็บ่ได้ มันเข้าไปใส่กัน เมื่อกี้ก็บ่วงก็ถืกกัดไปก็ขาดไปอันหนึ่งครับ โอ้ เสียดายบักคักเด้ น้องเอ้ย เบิ่งติล่ะ เบิ่งแหม ฮอยหนูมันกัดแหม โอ้ เสียดายคัก อิหยังวะ ไปพี่น้อง ได้ยินข่าวดิว่ามีโต พี่น้องเดี๋ยวพาเบิ่ง ได้ยินข่าวมีโตตัวหนึ่งอะเด้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งพี่น้อง ไสล่ะ ไสล่ะ คือบ่ ไส ไส ไสล่ะ
พู้น
วะ เอ้ย พี่น้อง ของแท้ครับ นี่เป็นได ทีมงานบักหมานใหญ่ทำงานแล้วครับมื้อนี้ เรียบร้อย นี่ ตัวหนึ่งแหละครับพี่น้อง โอ้ โอ้ นิ่งครับ เบิ่งครับพี่น้องเอ้ย ผ่านอีกแล้วนี่ เบิ่งครับ มันบ่อยู่
บักเตยแย่งซีนกูอีกแล้ว บักปากนี่
ฮะ บ่อยู่ โอ้ย เดี๋ยวตัดใหม่ก่อนครับนี่ เรื่องมันขี้อยู่นี่
บ่วงหูดไปเลยเมื่อกี้
ไป ทีมงานเตรียมพร้อมเฮ็ดแล้ว ได้เวลาเฮ็ดแนวกินแล้วบัดนี้ ฮะ เตรียมไฟเฮ็ดแนวกินแล้ว
เป็นพวกกุญแจนะ
ฮะ
นี่ นี่ บีบหามัน เดี๋ยว บ่แม่น ตัวนี้บ่แม่น มันอยู่ในแอบแอบขามัน
เซฟเอาเลย ในไอ้นั่นน่ะ
อยู่นี่ นี่ อยู่นี่ ตัวนี้ มันเป็นคิ้วมัน อยู่หม่องนี้เลย
เตรียมพร้อมแล้ว เห็นบ่ เฮ็ดกับข้าวเด้อครับ บ่เด้อครับ ยามรอบแรก
นี่แหละตัวนี้ เออ ตัวนี้แหละ เห็นบ่ นี่เลยนะ เดี๋ยวเขาเห็นเป็นคิ้วมัน
พ่อครัวเฮ็ดหยังให้กินเนาะมื้อนี้ครับ
อันนี้ก็ที่ว่าที่คั่วแซ่บ
ๆ คั่วบ่ คั่วเนาะ
ใส่ใบอิดผักกะเพราใหญ่ๆ ตัวใหญ่ครับ
นี่พูด ตัวใหญ่ๆ อยู่
ว่าจะไปหากุญแจเอาไปยำ
ตัวน้อยก็มีอยู่ครับ พอได้อยู่
มันของเขาอยู่ขึ้นนี่
อะ
ตอนนี้เกดกินซื่อ
รอบแรกได้หลายปานใดก่อนนะ
หนูป่วยบ่นี่ยะ
ห้าตัวพุ่นวะ
โรคตับ
แม่นบ่ ห้าหกตัวอะ
หนูท้องขาวตัวนี้เป็นโรคตับ
ห้าหกตัวไปเลยเนาะ
โอ้ เห็นตัวบ่ก่อน
เออ
หนูท้องขาวตัวนี้เป็นโรคตับ
หมอตัวนั้นไปใส่วะ
เตรียมถอนขนแล้วครับ
หมู
รุ่นนี้ก็สิหลายเนาะ
อ่ะ แผนกกินก็กินพุ้นล่ะ พุ้นน่ะ แผนกกินเตรียมพร้อม เตรียมนะทีมงาน ทีมงานพ่อครัวก็ อุ้ย สับพอดี ติดเหลืองซะเนาะ
บ่เป็นตาแซ่บก็เบิ่งเอาหน้าพ่อครัวเด้อครับเด้อ กินได้ก็กินได้พ่อครัว
อยากให้ถ่ายเบิ่งอยู่ครับ ว่าเวลาตอนเฮ็ดมันเฮ็ดจั่งใด มันเฮ็ด ถ่ายเบิ่งบ่ได้อีหลีเด้ อยากถ่ายเห็นตอนสับตอนหยังอยู่ดิ เนื้อที่มันออกมาเป็นจั่งใด แต่ว่า
นั่นเขียงก็บ่ได้เอาไป ให้กูไปสับอยู่ในตอไม้
<laughs>
มื้อผมเอากระดาษลัง
เงียบ
ฮะ เอากระดาษลังบ่ บ่ได้เอาเขียงไป เอากระดาษลังครับ
ไปได้ตอไม้ยูคาแล้วเว้ยสับ
ส่วนลนก็ลนครับ เตรียมพร้อม โอ้ บ่เห็นโตดอก เห็นโตบ่ได้ ทีมงานหุงข้าวหุงเสร็จแล้ว หิวแล้ว กินก่อนแล้วพุ้น
บ่ไหว
บ่ไหวแล้ว ได้เบิ่งนะ ข้าวเป็นไดแน่นะ เออ เบิ่งให้ได้ข้าว พุ้นนะครับ เต็มหม้อบ่แม่นน้อยๆ เด้ หน่วยบักใหญ่ไปเด้
เบอร์ 28
เออ กะว่าเจ็ดแปดคนนี่อิ่มแป้เลยเด้มื้อนี้ สบายใจแล้วมื้อนี้มีโต เออ
ทีมงานปลาแดกบอง
<laughs> ทีมงานปลาแดกบองแห้วครับ <laughs> ตอนนี้ทีมงานปลาแดกบองแห้ว
สองทีมงานปะทะกันครับ ปลาแดกบองกับทีมงานนั่นว่าซั่น
มื้อนี้สองทีมงานปะทะกันเนาะ ทีมงานปลาแดกบองกับทีมงานบักหมานใหญ่ครับมื้อนี้ พอได้เห็นโตอยู่ครับ
มารวมตัว
ยามรอบแรก
ปลาหน่อยเด้อ
ทีมงานบักหมานใหญ่ยังนำอยู่
ทีมงานบักหมานใหญ่ก็นำไปหลายเติบ <laughs> พอได้โม้ได้อยู่ครับมื้อนี้ มื้อละคุยกันได้ฮอดปีหน้าพุ้นละ ส่วนสิมาพ้อกันแต่ละรอบนะ
เอ้ย ยังเหลือสงกรานต์
นะ คนลนก็ลน ไอ้คนสับก็สับ
ซอยกันดีครับทีมงานนี่
ครับ ซอยกันดีครับ ทีมงาน
ตอนกินเหล้าก็ซอยกันริน ซอยกันยกดีขนาดเลยครับ
อ่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศแคมปิ้งครับผม ไปปุ่น หม่องแคมปิ้ง บรรยากาศดีๆ คนเบิดสภาพก็เบิดไปแล้วล่ะ
ใช่ไหมครับ ยืนนอนฟังอยู่
<laughs> พักผ่อนก็มีไปละ บรรยากาศครับ บรรยากาศแคมปิ้งครับ เต็นท์เลาะอ้อมข้างอ้อมแอว ของแท้เขา
เปลี่ยนพ่อครัวแล้วมาเป็นลูกน้อง
นี่ ตั้งหม้อเลยดิ นี่ครับ
พ่อครัวสั่งมาเป็นลูกน้องคุณเส้น
ได้ เตรียมแล้ว เตรียมผัดแล้ว ใส่เครื่องใส่หยังครบแล้ว ใส่เครื่องหยังเนี่ย มันน่ะ
ใส่ทุกอย่าง
ปลาแดกบอง ทีมงานปลาแดกบองบ่ได้ ใส่ปลาแดกบองไปเลย
ทีมงานปลาแดกบองบ่ได้ ใส่ปลาแดกบอง
มันก็ได้กินหมดแหละ
ใส่ทุกอย่างที่ของเน่า
ครับ
ปลาแดกบองแล้วบักหมานใหญ่นี่
โอ้ย อยากให้ได้กินอีหลีเด้พี่น้อง ถ้าได้กินเนี่ยผมบอกเลย โอ้โห สุดๆ เลยแหละ ตอนนี้ กินแบบ
แซ่บปานหยัง
โอ้ย
แต่กลิ่นก็หอมแล้วนะ
เบิ่งให้เบิ่งใกล้ๆ เลยเนาะ
เดี๋ยวไปนำหาใบมะกรูดก่อน
พอแล้ว
โอ้โห เครื่องแหม ย่างก็อยากย่างเด้ บ่แม่นหยังเด้ มันตัวน้อยก็ย่างบ่ได้ <laughs> มันต้องพอกันกิน ต้องเฮ็ดเมนูแบบนี้เด้
ตัวนี้บ่ย่างหอมเลยดูให้
นะ เครื่องปรุงเฮา
อันนี้ข่าเหลือง
นี่ข่านะ เตรียมข่า เครื่องเคียง เครื่องเคียงเฮามีหยังแหน่นี่ ที่เฮาสิใส่ มีข่า มีข่าเนาะ
ข่า ขิง ไข่
ผัก
ใบมะกรูด
ผักรวม ใบกะเพราที่ขาดบ่ได้ดิ
แต่ว่าทีมงานนี่ใส่ทุกอย่างเลยครับ ทีมงานนี่
ใบกะเพราที่ขาดบ่ได้ดิ เครื่องแกงเนี่ยเนาะ
พริกแกงบ่ต้องใส่เด้อ
ต้องใส่แล้ว นี่ครับ บักเขือ เนี่ยมันขาดบ่ได้
มีฮอดบักนัด
นี่มีฮอดบักนัดพุ้นเด้
ไม่ใช่
เพิ่มความเปรี้ยวด้วยใส่บักนัด หวาน
บักนัดนี่บ่ หมอนั่นบ่เอา มันขิว
<laughs>
นะ บักนัดนั่นขิว
โอ้ย พี่น้องเอ้ย อยากให้ได้กินอีหลีเด้
สุดยอด ปีละครั้งเลยเนาะ
เชฟประจำครับนี่ เชฟประจำ
เหี่ยหมดเด้อ
ทีมงานปลาแดกบอง
ต้องหันอาสาเฮ็ดกับข้าว เพราะทีมงานปลาแดกบองได้น้อย
บ่แม่นได้น้อย บ่ได้เลย
ทีมงานปลาแดกบองบ่ได้เลย ต้องเฮ็ดกับข้าวให้กินครับ บ่แม่นกดเด้ แต่ว่านั่นแหละ
แพ้เขา แพ้เขา
แพ้เขา แพ้เขา อย่าบอกว่าแพ้ มันบ่ทันได้จบ
สงครามบ่ทันจบ อย่าฟ้าวนับศพทหาร
รอบแรก รอบแรก กับข้าวรอบแรกเขาว่า
ถังน้ำอยู่พุ้น ผู้ใดแขะ
อยากให้ได้กินแฮง
นนท์
ฮะ
โอ้ ให้บอก เอา เสียบไว้เอาไปเลย
โอ้ย
เดี๋ยวจะเพิ่มให้เขาคั่วมันสุกก่อน
อยากให้พี่น้องได้กินแฮงเด้อครับตอนนี้
มันสิเปื่อยของต้มหมูตัวนี้เอาดี เดี๋ยวให้ไปคั่วเขาสิว่าเฮาอีก มันก็สิว่ากู
ยั่วๆ ครับ
กูมันก็สิด่ากูอีก คันบ่แซ่บ บ่เกี่ยว พอทั่วบักเขือ
นะ สุกแล้วบัดนี้
ทุกคนบัด
สุกแล้ว กับข้าวหอมๆ บัดนี้
หม้อ
สุกแล้ว
หม้อเขานี่หม้อบักใหญ่เนาะ เอาคู่กันบ่
ห่วย เดี๋ยวบอกเอาผึ้งนำบ่
กันโอ้ย หม้อเบอร์บักใหญ่
พร้อมแล้ว
ถ้วย ถ้วย
ก็บอกแล้ว บอกเขาเลย บอกว่ากินแล้ว
พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว พร้อมทีมงาน ทีมงานพร้อมแล้ว พร้อมกินข้าว
เอามา มา ช้อนมันนี่เลย
ช้อนก็มาหลายอยู่เลย
นี่ นี่ช้อนนี่ เอาแต้มเอา ร้อยกว่านี่แปะ เอามา
นี่ก็เอามาอีก เป็นร้อย
เอาให้เขาก็ได้ น้ำกินข้าวหน่อยเด้อ
เออ ก็กินไปแล้วรอบหนึ่งเนาะ
กินแน่
บ่ได้กินขัวหนู
บ่
ขัวหนูบ่กินอยู่
มื้อนั้นก็ได้ดอกจ้อย ตอนกำลังหลายๆ
นี่ของมึงแต้ม
อันนี้ของเขาด้วยนะเนี่ย ได้ทุกคน ใจเย็น ใส่แน่นเลย
นี่ครับ
แนวแบบจะหน่อยไปนอน
เอากินแซ่บๆ ให้พี่น้องเบิ่งเลยนะ ฮะ เอากินแซ่บๆ ให้พี่น้องเบิ่งนะ สดคนแรกแหม
หาตัวที่เขาก่อน
ฮะ
ดี
มีถ้วยโฟมอยู่ด้วยท่าน
บ่แล้ว
น้ำปลาบ่เต็มแล้ว น้ำปลามาเนี่ย
นู่นมี
จ้างเลย
มีน้ำปลาบ่
นี่อยู่นี่
เฮ้ย ก็น้ำปลามาใส่อันนี้อีก
เออ ตรง
ฮะ
มึงได้ไหม สิแบ่งแบบสิ
แซ่บๆ ให้พี่น้องเบิ่งเลยนะ <coughs> ฮีบังฟิล์มแหม โอ้ย พี่น้องเอ้ย แซ่บๆ เอาไป ไป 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 เอ้ย พี่น้องบ่เห็นดิ ไว้หลาย เอาเบิ่งคำใหญ่ๆ พี่น้องเบิ่งนะ
ผู้ใด
อ้าย
ผู้ใดบ่ทันได้ข้าว
โอ้ย เป็นได สุดยอดบ่ สุดยอดแล้วอันบ่
มึงโน่นมึงได้ข้าวแล้วบ่
ได้แล้ว ได้แล้ว
ครบยัง
เอา
ก็พันเอียน
แซ่บๆ พี่น้องเบิ่งนะ โอ้ย บ่ฮอดบ่ทัน ตาย ตาย ตาย
โอ้ย แซ่บ
อ่ะ พ่อครัว โอ้
จาง
แซ่บอยู่ครับ
แซ่บๆ พี่น้องเบิ่งนะ
มา มา มา
แซ่บๆ พี่น้องเบิ่งแน่นะ คำใหญ่ๆ นะ อ๋อ เป็นไดล่ะ
ตึกเตรนี่ หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย
เอายัง เอายัง เอายัง
ชีวิตบ้านนอก
ตักอย่างเดียวไปดิ
มันคนครับ ป้าเลยนะ
ฮะ
คนครับ
ตึกเตร แซ่บๆ พี่น้องเบิ่งแน่
ไปแล้วมาเปรี้ยว
ไป
กินกับผัดเอียน
เออ คำใหญ่ๆ พี่น้องเบิ่งแน่
ดังกองแกงกองแกงเถอะเว้ย
กูใส่หนูบ่หมาน กูคือสิหมานแฮง มึงกูใส่ตับมามึงอะ
อยู่ร้านเพียงบ่ได้
โอ้
หัวมึงไงกูอีก
ไปไปหัวหน้า
สู่เส้นเตยบ่ได้ดอก แต่ว่ายังว่า
ตักคำใหญ่ๆ พี่น้องเบิ่งนะ จะคำนะ
ไปถือของหมดเตย
อิหยังวะตัวนี้
ใหญ่บ่ได้ มันฮ้อนแฮง
เอ้ย ตักให้พี่น้องเบิ่งแหน่
จวดแฮง อันยังให้เบิ่งอยู่นี่
เราอะ
เป็นตาฮ้อนแฮง
แต่เราเนี่ยคำใหญ่ๆ เลย
ไปบ้านไหนวะ
เออ มันกองแถมมันวะ อ่ะ
ว่ามีโซดา
แป๊บ คำใหญ่พี่น้องเบิ่งแหน่นะ
เฮ้ย ยังมานี่เด้อเว้ย ทหารเขมรเด้อนี่
อ๋อ คำใหญ่โตๆ ครับ
เอ้า นู่น มึงมีแก้วเหรอ
มี มี มีอยู่
เอ้า แต้ม
โอ้ เป็นได๋ล่ะ
นี่ทหารเขมรนี่
อันนี้บ่ได้สนใจหยังกับเขาดอกนี่
ดีมากนี่ เพราะว่าบัก เพราะว่า
บ่ต้องคนละอย่าง
พี่แป๊ะบ่ได้มานี่หว่าเนาะ
แต้ม ทำยังไงพี่น้องเบิ่งแน่
โอ้ บ่ได้
เอ๊ะ
มานั่งนี่บ่แป๊ะ
4 โมงนี่
ของเขา
มานั่งนี่ นั่งนี่บ่ โอ้ย มานั่งว่าอย่างหลายแหม
ทำยังไงพี่น้องเบิ่งแน่
ตักใหม่
ตักใหม่ถ้วย
ไฟให้ซื่อ
นี่นะ
เอ้า ลาบหนู
เออ
ลาบหนู
มันไง
ของเว้ย ของแอล ของแอล ลุงแพงไงล่ะ
ทำยังไงไง
ของบ่เอา เนาะ มึงบ่เอา มึงบ่กินเนาะ
เฮ็ด
แล้วเนี่ยว่าเอาแอลเนาะ
กางเกงมาตัด
เออ ป้อนกันกันมา
จะเข้ามา
อ่ะ กินนะ เออ โอ้ ตายแล้ว
ตรงนี้บ่ได้กินหนู
เออ เดี๋ยวสิว่าบ่ได้กินหนูอีกว่ะ
โอ้ย เราได้กินหลายรอบแล้วเนาะ
เฮ้ย บางนนบ่ได้กินข้าวดอก
<laughs> เนี่ย เออ กำลังแซ่บเลยครับ เวลานี้ เออ รอบแรก ยามรอบแรกครับ พอได้กินกัน นี่แหละ
ดัง
โอ้ย ไหนล่ะ
ติดอะไรเว้ย อะไรหลายแฮง
สดน้ำนะ สุดยอด
แซ่บอยู่ แซ่บอยู่
ปีนี้คือบ่มีนกมาผสมเลยวะ
โอ้ย เอา แอล แอล นั่นได้เขาอยู่
รอบแรก ปีที่แล้ว
โอ้ ตักแม่นกว่าหมู่วะ
นกเขาได้บ่นี่
พุ่นน่ะ
โอ้
เราผู้ได้เหี่ยวอะ
เจ้ามากินอยู่
เอา ทำไงพี่น้องเบิ่งดู
หนูน้อยมาสามตัว
น้องเล็กครับผม มา โอ้ เป็นไง
เด็กปั้นครับ เด็กปั้น
เด็กปั้น
เด็กใหม่ นี่แหละ
เด็กใหม่เพิ่งหัดเข้าวงการ หลายๆ รอบแล้วล่ะ
ตามาตอนบ่าว
เด็กปั้นของทีมงานปลาแดกบอง
เอาแล้วก็จะบ่ได้มาได้บาดนี้
ทีมงานปลาแดกบองเขา หัวหน้าทีมงานปลาแดกบอง
ก็มากันจังป้า
พ่อครัว พ่อครัว เออ
ปีหน้ามันก็ไปอยู่กรุงเทพฯ แล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวมันก็มาคือเก่า
เป็นไดมันคือป้าก็ดี
ปีหน้าไปอยู่กรุงเทพฯ แล้วแม่นบ่ บ่มาแล้ว
นี่กูจะกินได้เนาะบัดนี้
มันจะไปเรียนกรุงเทพฯ
กินบ่ต้องกินเลยเนาะ
เราก็จะแซ่บกันนี่กูกินได้ไหม
เอาเลยสลิป
เออ ไป
ให้อิ่ม
ไปเบิ่ง เขาแซ่บก่อน
ของเขาอยู่
เขากำลังแซ่บกันอยู่
บักแอลแอลมันบ่หลงแล้ว เทื่อนี่ มันเคยมาแล้ว มันจะบ่ลืมดอกบัดนี้
ไอ้บักนัดไปไสมันนะ
ไปอยู่กรุงเทพฯ มันก็ต้องกลับมา
ม่วนเด้อ มาสิบ้านเฮา มันสิฮ้อน มันสิเผ็ดไปหน้าเด้อ บอกก่อน ดีปี 5 เม็ดมันได้ทั้งไฟ
เผ็ดอยู่ใน
ไฟแห้ง
มันนึงเผ็ดอยู่
มึงไปใส่นี่บอกไว้เลย มันสิแซ่บไปหน้า
มีฮอดโอ้โหเด้
บักเตยเอาให้กัน
โอ้โห น้ำหนึ่ง
สี่มิว
ใส่ยาวแฮงตัวนี้
ก็คือตักเลยบักนัด ก็คือตักบ่ได้วะ
น้ำแห้ง น้ำแห้ง
เอาชิบหายแล้ว หาช้อนกันบัดนี้ นี่บัดนี้
เอาช้อน ช้อนไปใส่เลย วันหนึ่งเอานี่
น้ำคือบกเร็วแต่ว่า
ผู้ใดสู้น้ำ เอ้า
พอแล้วตัวน้ำ
ซดน้ำสุดยอดนะ น้ำแซ่บแฮง
กินข้าวป่าของแท้ครับพี่น้อง
เอ้ย กินข้าวป่าของแท้เนาะ เป็นไงล่ะ
กินเท่านี้มันแซ่บ
กินข้าวป่าของแท้มื้อนี้ เอ้ย นี่ล่ะ
เอาว่าได้
บรรยากาศครับ
700 แล้ว
เขาดาว
โอ้ย กำลัง 3 ทุ่มนี่ เขาดาวมาแล้ว 6 ทุ่มยังเขาดาว
นี่แหละเขาว่ากินข้าวเข้าดาว
พอดี 6 ทุ่มไปยาม
โอ้โห เป็นไง สด มันฮ้อนเลย สดจะคำกันนะ
ขมอำลำดีเถอะ
4 ทุ่มตัวเต็ม
ยังขม
แต่กินใส่มัน
ขม ขมบ่แห้ง
เขาใส่โอ้โห มันเป็นน้ำ
คุ้มแล้วล่ะเต้ย
ไม่ซดนำเขาดอก
ผู้ได้กินตับตัวใหญ่
เดี๋ยวค่อยซดนำเขาตามดากดอก บ่มีหยัง
ที่หมดเลยนี่
ที่บ่เหลือตับนะบ่เว้ย
เป็นไดนะ เป็นได
มาแจกกระมาตับ
ตัวตั้งตัวตีได้นี่
บ่หมานหนูก็หมานตับ
พ่อครัว พ่อครัวรับ
โอ้ย เห็นแต่ลูกนี่จอยเว้ย
คนเตรียมงาน
เห็นแต่ดักโปกเว้ย
โอ้ย
ต้องตาย
เมิดแล้วบ่ทันดอกอีหลีบอก
แล้ว
ขอกินข้าวแซ่บๆ กันครับ พี่น้อง
น้องเอ้ย
เอ้ย นี่แหละบรรยากาศ ยามค่ำยามกลางคืน นี่แหละแนวแซ่บ เบิ่งเอาไป ให้เบิ่ง พูดน่ะ แป๊บเดียวหายไปเลย <laughs> นะ ให้เบิ่งบรรยากาศ อินเสิร์ตจักหน่อย
ถ่ายมันก็ได้ มันเบิดก่อน
คำนึงว่ากับ
ถ่ายมันเบิดก่อน
โอ้ย กำลังแซ่บเลยครับ เวลานี้ เฮ้ย นี่แหละของแท้
บอกราคาเขานำ คนตัก 5 บาท 10 บาท
ฮึบ ฮึบ
กูบ่ได้แนว
คนหนึ่ง 5 บาท คนหนึ่ง 15 บาท คนหนึ่ง 10 บาท
นะ
กูจะมาตักกันหน่อย บักอย่างไงบ่ล่ะ ตักบักอย่างไง เอาน้องมาแล้ว
อ่ะ
มัน 10
พี่น้อง
ไหลแห้ง ไหลแห้งเว้ย อะไรเนาะ
ค้างไว้ที่แหละ ผู้ใดอยากเห็นหยังก็เบิ่งเอาโลด
นี่เดี๋ยวเป็นสนุก เอาอะไรออกไปเอา เอาไว้นั่นแหละ เป็นสนุกไง
กินก่อนตอนนี้
แต่ซ่านะ
เดี๋ยวขายหนูใหญ่ไปวงหนึ่งนี่ บ่เตอเขาได้ดิ หนูใหญ่
ขอกินก่อน ตอนนี้หิว
ถ่ายอีกก็ได้ มันเบิดก่อน
บ่มีใครว่าดอก
โอ้เตอเขาได้หนูใหญ่เนี่ยบางใหญ่ว่ายังมันถือของมันเตอได้ยังไงวะ
ถืกแย่งซีนเนาะ ยังว่าอยู่ ก่อนออกไปต้องมีผู้ใดผู้หนึ่งนะ ยังว่า
นั่นแหละ ถือของมันเตอบ่วะนี่ ถือของหลานบ่วะ
ก็ถือของมันตัวนั้น
นั่นแหละ ได้มากเอามา
ก็ยังเอาหลักฐานมาให้มันเบิ่งอยู่นี่แหละ
เขาถ่ายรูปไว้หมดแล้วเนาะ
บ่วงตัวสีแดงบ่
สีส้ม
สีส้ม ของหน้ามันสีแดงเนาะ
ไปก่อนนะครับพี่น้อง
บ่ของเฮา
ขอแซ่บๆ ก่อน
ของโตมัน
สีเหลือง
สีเหลือง แต่ของลุงมันสีแดง
กำลังได้ที่เลย
มันลงไปจังได๋วะ
เอ้า มันกะแล่นทางอื่นออกแหละเนาะ
เฮ้ย นี่
ยังบ่ทันได้เข้าฮู มึงแล่นมาหากินทางล่างอยู่
เดี๋ยวว่าหมอไปสีสมนี่ ไม่ได้มาอีกบ่
ไล่ไข่ยังดีเลยเด้นี่
มันก็ได้มาสามโตพุ้นเด้ของมันน่ะ
เอาเถอะนะ
หนูท้องขาวสองโต
กินแซ่บฮูฮ่าฮ่าอยู่ ยังฮูฮ่าฮ่าอยู่ท้องนี่
เบิ่งรอบ
แซ่บหลาย
อันนี้น้ำปลา
เบิ่งรอบนี้แหละนี่ รอบ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มนั่นแหละ
ขอโทษเด้อ ยังเอาบ่เอาออกจักเทื่อ
โอ้ย
โอ้ย เอาออกกันเว้ย
จังหวะว่าให้ออกให้มันบัง
ผมได้หมูเด้เฮ้ย
มันเครื่องตอนแห้งเว้ย หาตอนวันนี้อีกตอนหนึ่งเนี่ยเอาออกแล้วเว้ย
ผมได้หมู
ตอนมีตอนยังไงวะติ
หาตอนบ่พอได้แบบนี้
ผมได้หมู
เฮ้ยเนาะ
ตักหาตอนกัน
ตอนประมาณนี้เขา
น่าจะไปไหนไง
เขาอีก
สิตักหาตับหนูก็ได้แต่ไส้หนูมา
5 บาท
จักบาท
พี่น้อง ตับหนูดิ
บาทสองก้อน เอาแข็งตัวนี้
ของแท้ตับหนู
มันก็ซ้ำ
5 บาท
เขาเด้อพี่น้องเอ้ย
อยู่เพิ่นนี่มันก็มีแฮงตลอดเลย